สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หายหน้าหายตา หายไปไหนกันมาคะทุกคนช่วงนี้เรียนหนักกันใช่ไหมเอ่ย อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เป็นห่วงนะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันก่อนว่าวันนี้ Freefire เขามีชุดอะไรเข้ามาใหม่บ้าง เพราะว่าอย่างที่ทราบกันก็คือจัดเนี่ยจะเป็นสายช้อปปิ้งนะคะ มีก็เกือบทุกชุดนะ ชุดไหนไม่มีบอกด้วยจะไปตามหาหาให้เจอจะเอามาให้ได้ปะเดี๋ยวเข้าไปดูกันก่อนเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเท่าที่เห็นแวบๆนะมันจะมีอยู่ชุดหนึ่งที่วิธีการได้รับเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่รู้อาจจะเป็นชุดอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ ชุดนี้นะคะชื่อว่าไวโจโก้ไม่หยุดนะคะ หรือว่าชุดชื่อภาษาอังกฤษมันอยู่ไหน ตัวละครมันบังอ่ะอันนี้จะเป็นชุดนะคะ เหมือนคล้ายๆกับชุดตัวตลกเนาะสีม่วงอ่ะเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูแล้วกันว่าชุดนี้เนี่ยต้องทำกิจกรรมหรือเล่นยังไงถึงจะได้มันมานะ แล้วก็ อ่ะนี่ค่ะ ชุดลับเฉพาะ AirPay เท่านั้น อันนี้ไม่มีขายที่ไหนนะ ก็คือเซต Empress Bear ใครอยากรู้ว่าชุดนี้ไปเอามาจากไหนทำยังไงถึงจะได้มา เดี๋ยวรอชมเลยค่ะ แล้วก็อ่าในช็อปนะคะ ในช็อป Shopee Free Fire เนี่ย ตอนนี้เขาอัปเดตของเข้ามาใหม่แล้วด้วยนะทุกคน มันจะมีสินค้าใหม่เข้ามานะคะ นั่นก็คือหมวก Booyah นะ ใครเคยเห็นหมวก Booyah ปะที่มันเป็นแบบว่า Booyah แถบทองเป็นหมวกแก๊ป แล้วก็จะมีแบบพวงกุญแจนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีหมอนอิง นี่หมอนอิง แต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะว่าจะจะสั่งมาเหมือนกัน มันจะเป็นหมีแพนด้ากับลายหมาชิบะมั้งใช่ปะสีส้มๆอ่ะเหมือนตัวนาค หรือไม่ก็ตัวนาคเนี่ยแหละจะไม่แน่ใจ ช่วยช่วยบอกจัดหน่อย แต่เดี๋ยวจะจะสั่งมาแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดของมาถึงบ้านเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะทุกคนปะเรามาเริ่มเล่นกิจกรรมแรกกันก่อนเลยละกันนะคะ กิจกรรม ไวโจโก้ไม่หยุดนะคะ ชื่อชุดชุดนี้ชื่อว่าชุด โอเค C L O W N ออกเสียงให้ถูกนะทุกคนอ่านว่า
Clown.
Clown นะคะ Clown ที่แปลว่าตัวตลกนั่นเอง ซึ่งในตู้นี้เนี่ยก็จะมีชุดตัวตลกใช่ปะ skin ice wall แต่ skin ice wall นี้จะมีละ ไอ้พวก airboard อันเนี้ยมันมันไม่เวอร์วังจัดก็เลยไม่ค่อยชอบใช้แต่ว่าจัดจะจัดก็จะเก็บสะสมไว้นะเผื่อแบบวันใดวันหนึ่งเกิดอยากใช้ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็นี่เลยค่ะ พวกหน้ากากแพลตมานีแอคแล้วก็แพลตมานีแอคมาร์กนะคะ และอันนี้ก็คือ Hand of Victor นะคะ หรือว่าคาถาก่อนหน้านี้ที่เขาเอามาแจกในกิจกรรมเป็นสีแดงแต่นี่เป็นสีม่วงนะทุกคนปะเราเลือกของสองชิ้นที่เราไม่อยากได้ก่อน อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอาโอ้ยรอบนี้ดีอ่ะ มีของที่ไม่อยากได้ ก็คือทั้งหมดเนี่ยคือของที่อยากได้หมดเลย คือได้อะไรก็ได้ อยากได้หมด ยกเว้นสองอันนี้ที่เราจะไม่เอา มาเก้าหมุนเก้าจะว่าจะได้ airboard เก้าเพชรครับ อันแรก โอเค ได้ตั๋วมาก็ถือว่าคุ้มทุกคน รอบที่สอง สี่สิบเก้าเพชรครับ จะได้อะไรเอ่ย ปาละแอร์บอร์ด เก้าสิบเก้าเพชรอีกอันหนึ่งแอร์บอร์ดเชื่อปะ รอบที่สามนะอันเนี้ย เดาถูกเดาถูกมันล็อกมาเลย เขาเรียกว่าจากประสบการณ์นะคะทำให้เรารู้ว่าอนาคตของเราเนี่ยจะเจอกับอะไรบ้าง ซึ่งอนาคตของจัดรอบที่สี่ในการกดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเนี่ยจะคิดว่าจัดน่าจะได้หน้ากากสักอันหนึ่งไม่หน้ากากปากยาวก็เป็นหน้ากากปิดปาก เออ อะดู ฮะเห็นไหม รอบต่อไปไม่หน้ากากก็คาถาเชื่อป่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชร เหมือนรู้อะจริง โอ้โห ต่อไปนะคะจะคิดว่าจัดน่าจะได้ ไอวอลจะคิดว่าสี่เก้าเก้าจะน่าจะได้ไอวอลว่ะ เฮ้ยเดาผิดอ่ะได้คาถา เอ้ยแต่คาถาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรจะรับได้อยู่นะราคานี้ รับได้รับได้ แล้วก็ต่อไปค่ะหกร้อยเก้าสิบเก้ามาดูกันว่าจะเป็นไอวอลนั่นเองแต่ไอวอลจะมีแล้วแฮนน่าเสียดายมากเลยถ้าเป็นอะไรที่จัดยังไม่มีจะคงจะดีใจมากกว่านี้อ่ะแล้วก็ชุดนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรค่ะไม่ต้องสืบ จากประสบการณ์แล้วนะคะดวงของเราก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> ไม่มีดีกว่านี้แล้ว ก็ควรจะทำตัวให้ชินนะกับการสุ่มมาตลอดทั้งปีเออเอาจริงๆจะเล่น Freefire มาจนวันนี้ก็น่าจะปีหนึ่งละมั้งทุกคนปีกว่าๆประสบการณ์การสุ่มหนึ่งปีทำให้จัดรู้ว่าจะจะได้ชุดนี้เป็นอันสุดท้าย <laughs> มันอยู่ที่ดวงจริงอ่ะดวงเรามันไม่มีอ่ะทำไงอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวในคอมเมนต์มันก็ต้องมีมาบอกอยู่แล้วแหละเนี่ยผมกดทีเดียวได้ครับแล้วจัดก็จะแบบแอบไปนั่งร้องไห้อยู่มุมห้องหนูนะแก ใช่ปะ อ่ะแล้วก็ต่อไปทุกคนชุดอันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาชุดขึ้นมาให้ดูก่อนชุดอันนี้เห็นปะชุด Empress Bear อันนี้นะคะทุกคนเราจะต้องเติมเพชรเราเนี่ยจะต้องเติมเพชรนะคะเพื่อที่จะได้ไปแลกของอ่ะเดี๋ยวจะต่อในโทรศัพท์ให้ทุกคนดูแล้วกัน อ่ะทุกคนให้ดูที่จอนี้นะคะก็คืออันเนี้ยมันเป็นชุดลับเฉพาะ AirPay เท่านั้นใช่ไหมวิธีการที่จะได้รับชุดนี้ก็คือเราเข้าแอป AirPay เสร็จใช่ไหมคะกดไปที่โปรโมชั่นค่ะเลื่อนขึ้นมาไปตรงเติมเกมเออเสร็จแล้วเห็นตรงนี้ไหมที่มันเป็น Free Fire Google Play ตรงเนี้ยกดเข้าไปเลยทุกคนเห็นไหมชุดใหม่ Empress มันจะต้องมากดรับตรงนี้ไว้ซึ่งการที่เราจะได้รับชุดอันเนี้ยเราต้องมียี่สิบสี่เหรียญยี่สิบสี่เหรียญคือเราจะสามารถได้ถาวรได้เลยแต่ถ้าเกิดเราจะใช้เราอยากเสี่ยงดวงเงี้ยเราก็ใช้สองเหรียญใช่ไหมใช้สองเหรียญในการแลกกล่องสุ่มหนึ่งกล่องนะคะเพื่อที่จะได้รับชุดเนาะ อ่ะแล้วทำยังไงถึงจะได้เหรียญมาใช่ปะเราก็ต้องเติมเงินนะคะ Freefire เติมเพชร Freefire ผ่าน Google Pay นั่นก็คือเราต้องไปกดในเกมทุกคนกดตรงนี้ เติมเลยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีแพ็คอยู่ อ่ะเดี๋ยวจะจะทำในโทรศัพท์ให้ดูแล้วกันนะคะ สักครู่หนึ่งนะทุกคน โอเคทุกคนอันนี้นะคะเราก็จะเข้ามาเติมนะคะ เติมเพชรในนี้ เมื่อกี้เท่าที่เราดูใช่ไหมก็คือเติมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทใช่ปะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทได้ห้าร้อยยี่สิบเพชรนะคะ เติมอันนี้หนึ่งแพ็คจะได้เหรียญหกเหรียญแต่ถ้าเติมแพ็คสามสิบห้าบาทจะได้สองเหรียญแต่ว่าจัดอะจะเอาชัวร์เลยก็คือจัดไม่สุ่มจัดจะเอาชุดมาเลยจัดจะเติมแพ็คหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแพ็คทั้งหมดสี่แพ็คใช่ปะหก สี่ ยี่สิบสี่ถึงจะได้ยี่สิบสี่โอเคเราต้องเติมสี่ครั้งนะคะ โอเคเห็นไหมมันก็จะขึ้นว่าเราเติมเงินผ่าน AirPay เสร็จแล้วใช่ปะแล้วก็เราก็จะเข้าไปเช็คนะคะ อ่า นี่เห็นไหมพอเราเติมปุ๊บอะเราก็จะได้เหรียญใช่ปะจะมีหกเหรียญละ เดี๋ยวจะจะเติมอีก แล้วก็จะเติมอีกนะคะ เพื่อที่จะได้อ่ายี่สิบสี่เหรียญ เออแล้วก็เติมอีก อันนี้เติมรอบที่สองทุกคน อ่า โอเค ชัวร์นะ ได้ชัวร์ได้ชัวร์ โอเค เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเรากลับเข้าไปที่ AirPay ของเราอีกรอบนึงทุกคน นี่ ยี่สิบสี่ เหรียญจัดก็จะสามารถแลกชุดนะคะ Empress Bear ได้เลยถาวรเนาะ แล้วเขามีโปรโมชั่นนี้ด้วย ลูกค้าใหม่นะคะ เติมครั้งแรกรับไปเลยนะคะ ห้ากอง กดรับที่นี่โอ้นี่จะจะมากดรับเงินคืนด้วย โอ้โห แต้มเดือนนี้จะมีแปดร้อยแฮะ อ่ะ กดแลกชุดก่อนนะคะ กดแลกชุดเลย คัดลอกชุดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาโค้ดอันเนี้ยไปเติม เอาโค้ดไปเติมในเกมครับ แลก item code เข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็กรอกโค้ดของเรานะคะ เข้าไปได้เลยค่ะ อันนี้เป็น ไอ ดี จัดนะ จัดก็กรอกโค้ดของจัดไปแล้วก็ใช้งานรหัสครับแรกของรางวัลยืนยันแล้วก็ได้รับชุด Empress Bear ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะจะมาใส่ชุดนี้เก็บแรงละกันเนาะ อ่าพอเราออกเข้าใหม่แล้วนะคะ เข้ามาในห้องแต่งตัวค่ะ ชุดของเราก็จะอยู่ในห้องแต่งตัวนะคะ อันนี้เลยชุด Empress Bear ทุกคนชุดหายาก ต้องบอกว่าชุดนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ เหลือใน AirPay แค่ไม่กี่ชุดนะ ฉะนั้นใครที่อยากได้ต้องรีบไปเติมแล้วก็รีบไปรับด้วยนะคะสำหรับใครที่กดแบบเป็นกล่องสุ่มมาก็ขอให้โชคดีนะ ขอให้ได้ชุดเลย แต่ของจัดเอาชัวร์ไงก็ ได้มาเลยนะคะ ถามว่าคุ้มไหม วันนี้เติมไปเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทคูณสี่เพราะเราเติมไปสี่รอบเพื่อที่จะเอา ยี่สิบสี่ เหรียญใช่ปะก็ เจ็ดร้อยสิบหก บาท เจ็ดร้อยสิบหก บาท ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มค่ะ เพราะว่าเราได้เพชรมาสุ่มของซื้อของในเกมด้วย แล้วก็ได้ชุดนี้มาด้วยแถมเป็นชุดที่หายากเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นแล้ว ใครอยากได้ทำตามนี้เลยนะคะ ทุกคนถือว่าบอกแล้วกันเนาะเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้วิธีการไปรับนะคะ สู้ๆทุกคนแล้วเจอกันค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย ราคานี้ รับได้รับได้ แล้วก็ต่อไปค่ะหกร้อยเก้าสิบเก้ามาดูกันว่าจะเป็นไอวอลนั่นเองแต่ไอวอลจะมีแล้วแฮนน่าเสียดายมากเลย ถ้าเป็นอะไรที่จัดยังไม่มีจะคงจะดีใจมากกว่านี้อ่ะแล้วก็ชุดนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรค่ะไม่ต้องสืบ